จะได้ไหมเนี่ย จะออกไหมเนี่ย
ถ้าตัวอัดออก
เอาไม่หิ้วมา
พี่ต้องถามอ้อมอ้อมหิวนะ
มันต้องขันออกในรถอะตอนแรกทำไมไม่ขันออกในรถทีเดียว อันนี้มันแน่น น้ำหนักไม่มีอะ
ขันออกในรถยิ่งยาก
ตีลังกา มันโยกเยกด้วย
ทำไมมันแน่นไปละ
แน่นดิ
แล้วก็หันมาทางอ้อมโดนพืช กระเด็นใส่อ้อมอีก
มันอยู่มันตีลังกา ไม่เอาไอ้ตัวนั้นฝาครอบนั้นออกอ่ะ มันติดฝาครอบเขานั่นน่ะ ฝาครอบสีแดงๆนั่นน่ะ
ต้องอยู่อย่างนั้นแหละ
มันก็เลยล้ม
ไม้ออก สแลกไหน ทางไปเนี่ย ใช้ยิงใส่รถเก๋งเท่านั้น
คงไม่กระเด็นขนาดนั้นหรอกมั้ง โอ้ปุ้ง
ไม่กระเด็นขนาดนั้นครับว่า
<laughs> นี่เอาไว้ใส่ในใต้ท้องด้วย เอาผ้ามาลองด้วยดิ เขาก็ตอกอย่างนี้แหละมั้ง
อยู่ในรถมันตอบได้ที่ไหนวะ
ก็อาจออกมาดิ พร้อมที่ไหนล่ะ โอ้มันตีออกง่ายมากเลยเนาะ
อ่ะของใหม่
เหมือนกันนั่นแหละกองเดียวกัน โอ้นี่ใส่ง่ายแฮะ เนาะ
หืม
อันนี้ไม่ต้องออกแรงเยอะตัวล่างนะ อ้าว
ทุบโทรศัพท์กระจก มันหนีวะ มันหนีวะ ตามลงอีกหน่อย จะได้ทุบง่าย อุ้ยทุบพลาด
อ้าว
ดีดตาตัวเอง
แล้วไปโดนไอ้ลูกใหม่
อย่าตีดิ
เอาตัวเองล็อกแล้วจะไปใส่ในรถยังไง ฮะ มันก็ต้องไปคลายออกเลยดิ
เย่แล้วก็ขันน็อต
อ๋อ <laughs> ลืมไปไม่ใช่ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวอะไรนะรีโวเหรอ มันมีน็อตสองรูนะ
ไหนมีแค่อันเดียวเลยเนี่ย
มีอันเดียวที่ไหนนะนี่ไงนี่
อันเดียว
ของใครของมันไงอันนี้ตัวเองเอามาของตัวโบน
อ๋อคนละถุงเหรอ อ๋อถุงคนละถุง
โอ้ไม่ดูเลยวะ
ใครจะไปดูวะ ก็นึกว่า
อันนี้ของตัวโบนก็ตัวเองหยิบมาถูกแล้วเนี่ย
ใส่มา
ตัวล่างตัวนึงตัวบนตัวนึง
มันแยกคนละถุงใช่ไหม แล้วพี่ก็ไปเห็นแพ็กเกจมันมาอย่างไงนึกว่ามันใส่ถุงเดียว สวยงาม อ่ะนี่ ข้างบน บนใส่ยังไง นี่ นี่ ยังไม่ได้ซื้อค้อนใหม่ ปวดแขนกันนะต่อค้อนเนี้ย จ้ะ ซื้อเลยก็ได้ มันได้อีกนานเยอะ
ใช่ไหม
อู้ขันไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ไปเลย
แน่นเลย เอาไม่ถอดทีเดียวเหรอ
เอาไปไว้ก่อนดิ แล้วก็ลืมฝั่ง
เป็นไงล่ะ